เราจะทำนอนบ้านเพื่อนซีซั่นสี่นี้ให้มันแตกต่างจากเดิมยังไง
ใช่ครับ
ซึ่งมันยากนะ พอมันต้องกลับมาทำอีกรอบหนึ่งเราแบบคงไม่ทำแบบเดิมแล้วอะ
ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบหรือเปล่า แต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องเลือก พวกเราเป็นคนเลือก ปลายทางก็คือพระนครศรีอยุธยาโอ้ยเรื่องพวกเพิ่งเห็นเสื้อวัด
โอ้ย
ชื่อวัดชื่อวัด
เหรอเออพี่ก็หาทำเนาะ
ปลาพะงอกแตกนี่มันเป็นยังไงฮะ
ปลากระพงอกแตก
<laughs> ตีตายเลย
ร้านที่เราอยู่ตอนนี้กับที่พักก็คือไม่ไกลกันมาก
ที่ไหนอ่ะ
เป็นโฮมสเตย์ที่ชื่อว่าบ้านกรอได้
นี่คือที่เราจะนอนกัน
พี่ทอมแปดโมงครึ่งแล้วค่ะ ออกมาติดไมค์ได้เลยค่ะ ถ่ายรายการค่ะ
อยากให้กลับมาถ่ายกันมากใช่ไหมคนดู ได้ ไม่เอาให้สะสมวันนี้ <laughs> ตื่นยัง เร็วๆนั้นทำไมเจ็ดโมงครึ่งเออ